สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้ตอนนี้เรามาถึงเป้าหมายแล้วนะฮะจังหวัดแพร่ เราพักอยู่ที่ฤทธิบูรณ์ วินเทจ เพื่อนๆเห็นบรรยากาศก่อนนะ ลานจอดรถกว้างขวาง นี่ก็หอไอเฟลนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม ต้น ที่จอดรถกว้างขวางนะฮะ อาการพักเป็นตัว L เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไป เปิดห้องนะฮะภูมิทัศน์ด้านหน้า ภาคเหนือภาคเหนือภาคเหนือเจ้า โอ้สวยงามสวยงาม นะฮะ เดี๋ยวเราถามราคา walk in นะฮะเพื่อนๆเท่าไหร่ ชมบรรยากาศด้านนอกก่อนเดี๋ยวเรามาติดต่อเคาน์เตอร์ ฤทธิบูรณ์ เดอะฤทธิบูรณ์
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงค่ะอะไรคะ
วินเทจ
ใช่ค่ะ
เปิดห้องไว้ใช้อะไรบ้างเอ่ย
ค่ะแป๊บนึงค่ะฮัลโหล
<coughs> จองผ่านระบบ
ฮัลโหล
โอเคเดี๋ยวเราก็
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ ฮัลโหล ฮัลโหล
ชมบรรยากาศ
ค่ะจองห้องใช่ไหมคะ เข้าห้องวันไหนคะ วันนี้เตียงคู่เตียงเดี่ยวคะ
สวยงามครับเพื่อนๆ สีขาว
เตียงเดี่ยวนะคะชื่อคุณอะไรคะ ฮัลโหล เมที่นี
มุมกาแฟ
หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 090 897
อ๋อดารามาพักด้วย บอยปกรณ์ก็มาพัก
4417 ค่ะเข้ากี่โมงคะ
ป๊อก กับตู่ ปูแบ็กเอสเคยมาพักด้วย
ใช่ค่ะ
ฤทธิบูรณ์วินเทจ
เบอร์ โทรมือถือของเราเป็นเบอร์ไลน์นะคะสะดวกทักไลน์มาไหมคะ
ดูบรรยากาศห้องฮะ walk in เตียงเดียว
ค่ะ
590 เตียงคู่
085
นะฮะห้องพักแต่ละห้องอนุญาตพักได้ไม่เกิน 3คน
085 ค่ะ 030 0ค่ะ เดี๋ยวนะคะเริ่มใหม่นะคะ 085 030
มุมนั่งทานกาแฟตอนเช้า ชมบรรยากาศเพื่อนๆสวยงามสวยงาม
คุณชายคะ รบกวนเขียนชื่อหมายเลขโทรศัพท์
โอเคเดี๋ยวเราไปเขียนชื่อนะฮะเขียนชื่อหมายเลขโทรศัพท์ มาพักครั้งแรกด้วยเราผ่านเอ็กเซนมาโอเคอ่ะ
ไม่เซ็นนะคะ อ่า
เปิดห้องเรียบร้อยละ ถามนิดนึง walk in ตามนี้ใช่ไหมเผื่อเพื่อนๆ FC มีช่องอยู่
ค่ะใช่ค่ะได้ค่ะ
590นะฮะ walk in โอ้เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปชมห้องข้างในสวยงาม
ได้
ดูสะอาดสะอ้านเพื่อนๆ เป็นทรง แนว ภาคเหนือเนาะ เราก็เข้ามาในห้องนะครับ นะเดอะ ไพบูลย์วินเทจนะฮะห้องพัก สวยงามนะเพื่อนๆเนี่ย background สีขาวนะ ครับเตียงเดียว หมอนอิงเยอะแยะเลย ครับนี่ก็ ผ้าเช็ดตัวนะครับเป็นห่านนะครับพับเป็นห่านเลย บรรยากาศนะครับ ของห้องพัก ก็มีม่านครับ ม่านสีเทานะระเบียงไปข้างนอก โอ้ในลานจอดรถกว้างขนาดนี้เลย ระเบียงก็กว้างอยู่นะเพื่อนๆนี่ กว้างขวางนะครับ ก็เตียงใหญ่นะครับเพื่อนๆเตียงใหญ่ background มองมุมกว้าง ก็จะมี โต๊ะทำงานนะครับทีวี แขวน ก็มีกระจก โคมไฟ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ตู้เย็นมินินะเพื่อนๆตู้เย็นมินิ เดี๋ยวเราดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ตู้เย็นมินิ โอเคนะฮะเขาก็มีน้ำให้เรา2 ขวด โอเคมุมถัดมาก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้านะครับตู้เสื้อผ้า ตู้ไม้ ประตูทางเข้าเพื่อนๆเข้ามาก็จะเป็นโซนห้องน้ำเลยอ่ะเดี๋ยวเราดูห้องน้ำ ห้องน้ำไฟสี ส้ม ใส สิงน้ำนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ มุมนี้ก็จะเป็นมุมอาบน้ำฝักบัว มุมฝักบัวอาบน้ำ อีกด้านหนึ่งนะเพื่อนๆกว้างนะกว้าง ดูบรรยากาศนะฮะ นี่สวยงามสวยงามห้องละ590นะฮะเมื่อกี้เราดู ใน background นะฮะ โอ้สวยงามสวยงาม ก็ราคาไม่แพงนะฮะเผื่อเพื่อนๆสนใจมาจังหวัดแพร่นะฮะ มาพักได้ที่ เดอะ ไพบูลย์วินเทจนะ ห้องราคา590 walk in ก็ถือว่าโอเคอ่ะนะฮะ จากช่องป๋าจอร์จอินดี้นะครับไปทั่วทิศเที่ยวทั่วไทยนะครับมาพักโรงแรมนะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับตรงนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับโรงแรมเดอะไพบูลย์ วินเทจนะฮะจังหวัดแพร่ ถือว่าเป็นห้องใหม่นะครับนะฮะเดอะ ไพบูลย์ วินเทจจังหวัดแพร่ขอบคุณครับไป